ง่ายๆ 1 นาทีไปที่ Facebook ของเรา
พี่ตา
มาที่ 3 ขีดตรงนี้นะคะ
สองเรา ทำกันบ้านเสร็จแล้ว
แล้วก็มาที่ เพจ ไปที่คำว่าสร้าง เริ่มต้นใช้งาน ตั้งชื่อเพจ ถัดไป เลือกหมวดหมู่ เลือกหมวดหมู่ ถัดไป ถ้ามีเว็บไซต์ก็ใส่เว็บไซต์เข้าไปนะคะ ถ้าไม่มีก็ อ๋อ อันนี้ป้อนที่อยู่ขอโทษที ไม่มีก็ ติ๊ก ถัดไป ใส่รูปภาพ ใส่ รูปโปรไฟล์เรียบร้อย ทีนี้เราก็มีเพจแล้วนะคะ